สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่
เพราะว่าผมเสียหายได้ผมประกาศไปแล้ว นะครับเพราะว่ามีคนมาให้ผมประกาศว่าอัด
สนามบ้านธาตุน้อยนะครับการแข่งขันเรือยาว
ผมก็อัดฉีด ประชาชนคนออกจากปากผม
ประเภทบ่เกิน 12 ฝีพายครับองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุน้อยนะครับเป็นผู้จัดการแข่งขัน
ถ้าสมมติว่าจับพลัดจับผลูนะครับถ้า เจ้านางพญาป้อมเพชรแพ้เทพอีสานมันก็บ่ได้เป็นหยัง
และนี่เป็นแชมป์สนามนี้ครับ
แต่ว่าถ้าเขาชนะขึ้นมานั่น
เรือประเภทผู้หญิงครับ
เขาไผที่ใจ
เรือที่เป็นแชมป์คือเรือเทพอีสาน
มันว่าถูกต้องนะครับมันว่าถูกต้อง
นี่คือเรือแชมป์นะครับ เทพอีสานบ้านดินดำ โม เป็นแชมป์จากสนามก็ เป็นแชมป์สี่สมัยครับ
เอาพี่น้องครับ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
สำหรับเรือ ที่สิทำการแข่งขัน ต่อไป
นี่ครับบรรยากาศการแข่งขันแชมป์สี่สนามครับ
มีอยู่ รอบเดียวครับ
เทพ อีสาน
รอบเดียวคือ
นี่